ลูกค้าทุกท่านนะคะ ใครจองเกี๊ยวปูไว้บ้างเอ่ย พรุ่งนี้ออกแล้วนะคะ วันจันทร์นะคะ อันนี้เป็นเกี๊ยวปูก้อนนะคะ หลังจากที่ลูกค้าได้ทำการจองกันเข้ามาแล้วมีการผิดพลาด สองถึงสาม อาทิตย์เลยที่เราต้องหยุดทำเกี๊ยวปูก้อนเนาะ เนื่องจากวัตถุดิบไม่เข้านะคะ ตอนนี้เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็สำหรับท่านที่จองออเดอร์ไว้นะคะ พรุ่งนี้นะคะ พร้อมรับของนะคะสำหรับเกี๊ยวปูก้อนเนาะ อันนี้ลูกค้านำไปทอดนะคะ ถ้าเกิดใครยังไม่เคยทอดหรือไม่เคยทานเนี่ย แนะนำนะคะ ให้ขอคลิปวิดีโอนะคะ วิธีการทอดจากน้องแอดมินเราได้นะคะ อันนี้คือเกี๊ยวปูก้อนเนาะ อ่าเดี๋ยวมดพาไปดูมีอีกอย่างหนึ่งก็คือเกี๊ยวปูเส้น เดี๋ยวสักครู่นะคะ ตัวนี้เป็นเกี๊ยวปูเส้นค่ะ ตัวนี้จะเน้นเป็นเนื้อปูซะส่วนใหญ่นะคะ จะเป็นจะต่างแตกต่างจากเกี๊ยวปูก้อน เกี๊ยวปูก้อนนี่จะมีส่วนผสมของเนื้อหมู อ่า แล้วก็มีเนื้อปู ส่วนปูเส้นเนี่ยจะเน้นเนื้อปู เนื้อหมูเป็นส่วนน้อยนะคะ เนื้อหมูนี่คือมาช่วยให้ให้ให้เราห่อติดเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้า อันนี้ก็คือทานกับน้ำจิ้มสามรสเหมือนเดิม น้ำจิ้มที่เป็นน้ำจิ้มของเรานะคะ เป็นน้ำจิ้มออกรสชาติเผ็ด เปรี้ยวหวาน อ่า ตัวนี้เป็นเกี๊ยวปูเส้นเนาะ เมื่อลูกค้าได้ไปแล้วก็ทอดเหมือนทอดเกี๊ยวปูก้อนเลยค่ะ ง่ายๆเลย ทอดให้เหลืองกรอบนะคะ ลูกค้าแล้วทานกับน้ำจิ้มของเรา บอกเลยว่ารสชาติคือเด็ดมาก หอมปู ได้กลิ่นหอมจากปูนะคะ แล้วก็รสชาติน้ำจิ้มที่เข้มข้นของเรานะคะ ลูกค้า พรุ่งนี้ใครที่สั่งจองแล้วนะคะ ก็คือได้ของแน่นอน ส่วนใครที่ยังไม่ได้จองไว้ตั้งแต่เมื่อวานหรือวันซืนนะ คือพรุ่งนี้นะคะ ก็คือจะไม่มีแล้วนะคะ ไม่มีสำหรับท่านที่ยังไม่ได้จองเนาะ ก็จะเน้นให้จองล่วงหน้านะคะ หนึ่งถึงสอง วันนะคะสำหรับปูเส้น อันนี้จะเป็นของลูกค้าที่จองและออเดอร์ไว้ทั้งหมดนะคะ พรุ่งนี้เจอกันนะคะสำหรับเกี๊ยวปูนะคะ ทั้งปูก้อนและปูเส้นเนาะ ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่สั่งจองกันเข้ามา แล้วก็รอเกี๊ยวปูกัน พรุ่งนี้ได้ทานแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ